เราจะซีม
ชิมกันนะ สวัสดีพี่น้องยังไม่ทันได้พากันเมื่อนะคะ
สวัสดีจ้าค่ะกินเป็ดก่อนจ้า
กินปิ้งเป็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
กระเทินเลย เออกระเทินแล้วก็ได้กินกินมันบนกูยางจังมือ
เออ จ้าก็เลือกเขาเลือกก็คือว่าเอือบแล้วแล้วก็สีซีมเบิ้งนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า สังหารลายโตหาโตจ้าว่ามันสีจางสีเข้มสีนวลหรือว่าสีแนวใดเนาะจังสิได้ตื้มถือทันเดพี่น้องก็เลยว่าเออซีมสกอน จากสองจากสามค่ะ
เฮ้ยทำไมมันสูงบ่เฮ้ยเนี่ย
สูงโผดบอเอาเอาตัวน้อยบอ อืม มันเฮืองอยู่ เออ แล้วก็จะปีงเป็ด เออ <laughs> อบไว้เดี๋ยวนั้นบออบจ้านะครับบอแบบปิ้งจ้า อืมอ่ะอีกจังน้อยพี่น้องเอ้ย
จังหน่อยจังกิน
ใส่สูตรนี้จ้าพี่น้องจ้าพยายยูทูบจะอย่ามาตื่นก่อนเด้อเออ สูตรนี้จ้าพี่น้องอันนี้ก็คืออบไก่ของเรานั่นเองนะจ๊ะ
เกียดเนี้ย
จะบตัดบ่แม่ยาย
บอเวียดเราบอกล้าตัดยันบริตัดให้ผู้อื่นเล็กตัดมันสิหักเบิด
เจ้าเคยเห็ด
มา
<laughs> อืม ลายสีเฮ้ยทาทาแวนแรดแรดโอ้ยทาแวนแรดแรดมืออื่นเป็นอะไรเฮ้ย อืม
ผ้าในตู้นี้บ่ตัดกับผ้าไว้สีแดง
อืม
โอ้ยกระบตัดแล้วมันสิท่าให้บอ
ทาบอเฮ้ยสีแดงนะมันน่ะนะโพด มันต้องสีม่วงสีดำประชาชนได้ไปจะกลมกลืนกับกับอันจกทานเออ จกทานนะเฮ้ย อืม
ทีนี้แค่เอาข่าวเต่านั้นไม่การเจ้าจะไปให้กันไปเสียเงินต่อ
<laughs> อืม
เจ้าหายอ่ะ
เอาเอาเอา
อืม
อืม
ท้องกาซ้อมมันจะติด
<laughs>
ติตะวันรวยๆเบอ
เข็ม
มันตีดมันจะคืนก็เลยเอาไปคืน
ออกดอกอะไร
บัดเมื่อจะเอามา
ออกดอกแล้ว
สิว่านเสียว
อืม
บัดเมื่อ
กัน
ไปไปกินข้าวน้ำพอมึงไปไหม
จะคือเอามาปลูกไม้บัดเมื่อจะมาปลูกไม้
ไป
บัดไม่กล้ามันงามไม่กล้ามาเลย
อืม
บัดเอาบัดเอาไปปลูกอยู่
กระเบื้องในภาคสารัตนะกันยังบริขึ้นยังแต่เตะยังติด
เอาเอา
ติดติด
เอาเอาไปปลูกอยู่หน้าเขาบัดนั้นอยู่นะเขาอีพันนะกระต่ายติดกลางหน้าอยู่จ้ะ
อืม
ตัดรีบมาแล้วเนี่ยมันจะเบิ้ง มันจะตัดไม่เจอ จิ้ม
เป็นอะไรเล็ดยักษ์บ่เฮ้ย
ตาบอ
ไปนอนอยู่
ตาบอจะยักบอกก็ได้ยักไปอาบน้ำให้มันนะ
ไปนอนอยู่ซ้ายเขาเสย
ของของนางตุ๋ยนะเวียดว่าบลาเพชร
บลาเพชรเลยลาบลาพอกันนะ
เออ ลาบลาบบ่
ข้างละร้อยก็บ่เอาบ่ตีนะ
เอา เอา
เอาแลน เงินถึงก็ทำจ้าเออคอยว่าคอยญาติจะได้เฮ็ดเบิดมืออยู่
มันม่วนได้
และเส
แต่เราสิเบิ่งราคา
เสแล้วก็คู่ ใครมาข้างละร้อยเจ้าสิบริเฮ็ดแต่นี่หาชี้ทุ่มบ่มันจะเก้ของข่อยเด้
<laughs> มันจะสิเกี่ยงบ่เฮ้ย แตกนี่หรอ นะพี่น้อง
อันละสอง
ร้านเสริมสวยเคลื่อนที่จ้าพี่น้องเอ้ย จ้า
อืม มือนึงเราได้มือละร้อยพัน
เคลื่อนที่จ้า อืม
เรามาอยู่คนเวียดมาอยู่ลาวรวยเนาะ รวยอะไรรวยทุกคน
อืม
คนเวียดมาอยู่ลาวเลยรวย
อืม
คนลาวทุกคนลาวนะ
อืม บ่มี
เฮ็ดคนลาวนั่นจะเฮ็ดน้ำเวียด
อืม
เอาเวียดนะเฮ็ดเอาตีนมือจะ
ได้
อืม
รวย
มื้ออื่นขายปลาหมึกเน่าอยู่บ่มื้ออื่น
ขายเบอร์ขายปิ้งเป็ดคือเขา
ขายปิ้งเป็ดบ่มาเอิ้น
ยันว่าไปขายอยู่หน้าห้านนะ
อืม
ปลาหมึกเน่านะ
ผัดบ่หนาวพี่น้องก็อยากให้มันหนาวมันเฮ็ดปวกออกโอ้ยเฮ็ดโดบดออกอีน้อยมึงไปหา
ลงมาไล่ให้พดทำไมมาคอนมันชุ่มนะเนาะ
อืม
ฉันน่ะบ่ได้อันให้เวียดคัดอันนี้ให้สนักกระเดียบ
นักกระเดี่ยมอืมเฮาก็คือกัน
นักกระเดียมถูนะ
เอาคัดอยู่กันแล้ว
ถูพะ ถูภาษีน่ะแห้งบ่ได้ค่ะอยากจนอยากหยันฮอดผู้เฮ็ด
ซื้อ
มันนักกระเดียม
นักกระเดี่ยม
คัดเอง
อืม
แต่น่ากระเดียมบ่
บริการบ่บ่คันทูเองนะบ่นั่นบริการถึงที่พี่น้องทูขี้คายให้พร้อม ล้างหูหูนั่นนะ
อืม นะคะ
บ่ได้อาบน้ำมาสิบมื้อ
ร้านเสริมสวยเคลื่อนที่
โอ้โหขัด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  กินแต่กระปุ่นเบิดมือได้บ่ได้กินข้าว
จ้า
ฟ้าติดนะจะมานักกิน
อืม อ่ะเข้าไปเบิ่งปิ้งเป็ดอีกก่อนพี่น้องใหม่เลยปะจ๊ะ นี่ก็อบไว้อยู่นี่จ้าพี่น้องรวดเร็วทันใจจ้าแล้วเราอบอย่างนี้ให้มันร้อนไปทั่วถึงถึงทั่วอนูคุมขนของนางนะจ๊ะ หม้อข้าวปุ้นกับอะไรง่ายพี่น้อง จ่องซ้ำนี่จ้า หม้อวีบหม้อเบอร์ยังอันนี้นะหมอคือมันใหญ่แต่พี่น้องหม้อข้าวปุ้นปกระไดเออ อนุญาตเด้อพี่น้องเปิดให้เบิ่งสักก่อนเด้อสักบาทหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าเฮากินนะก็หม้อหนึ่งแล้วจ้า พูน หม้อนำข้าวปุ้นนะคะกินเบิดแล้วค่ะครึ่งหนึ่งจ้าโอ้ น้ำลีลอพี่น้องน้ำแดงใจหายเลย เออ หม้อน่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ทั้งจ่องใหญ่ทั้งหม้อจ้า เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่สี่โมง สี่โมงเท่าไหร่เลย สี่โมงหกนาที จ้าตะเวนกำลังจะลับขอบฟ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเออ เมืองผ่านร้ายจะว่าเฮ็ดออกอยู่ไปตักพี่น้อง อืมเฮ็ดสวยบ่เฮ้ยเฮ็ดสวยบ่อ
มันอะไร เฮ้ย
ื
หลังจากที่ว่าเขาขี้ดินเอ็นจับขี้ดินลายน่ะเด้อเฮ้ย
ม เออผมกะตัดเล็บกะอยากแต่งอยากย่างอยากเอออยากเป็นผู้หญิงบอบบางอีกแล้วอันนี้ก็ได้
มาหาถ่ายกู
เฮ้ย
ผู้หญิงบอบบางฮะแต่ยังคนคือลิงนี่
อืม
กูตัดหนังชื่อๆเฮ้ย
เออ
อืม
<laughs> มันก็คือลิงเว้ยอืมเนาะ
กูบ่ได้คือลิงลิงคือกูซื่อๆบ่
อืม
กับบ่แพงแต่ว่าเวียดก็ได้ชิบชาวบาทหนึ่งเนาะพี่น้อง
ก็แม่เราตัดของก่อนนี่แล้วสิซึ่งกูแล้ว
ลายหนึ่ง
ของเจ้านั่น
ร้อยหนึ่งกับยายละซึ่งอยู่เพราะว่าข่อยมีติ่นยางหอม
<laughs> ตีนยักษ์ว่าเว้ย <laughs> เมื่อยดิ
มามาเขาตัดให้
อืม
แล้วสิตัดให้เจ้าดมนั่นแหละ
อืม
เออข่อยกระดมอยู่แล้ว
ค่อยๆมักดม
ติ่นยางข่อยแล้วก็บ่ได้ทิ่มเด้อ
อืม
ข่อยดมอยู่แล้ว
มาพี่น้องจ้าซุปแล้วจ้า แล้วก็จะมายำมาผัดเอานะคะ
เออไม่ไม่ไม่ปิ้งที่แบบนี้ก็แต่อยากได้อยู่เนาะ
เออมันที พี่น้องพี่น้องกันนะตาเด้อจ้า ไปก่อน อืมอืม อ่า สุกอยู่บ่สุกอยู่บ่
สุกเนี่ยสำนักกินรส
อืม
เออคนมาอีกบ่
อืม
เป็นจักตอน
จาก
สามสี่ตอน ตีนซีม
อยากพออยู่จากตอนหนึ่งสิเมื่อ
เอานี่
ไอ้เอื้อยในที่เฮ้ยถึงสุกนะ
เออสิสิเมื่อ
เอื้อยถึงเมื่อ
ไปใส่ทงได้ใส่เลยเอามา เดี๋ยวมาก่อนร้านเปิดแรงต่อ
ไม่เออ เออจะสิลงมานอน
จ้า ลงมานอนบ่เอาสิลงเยอะ
ใจขอบใจ
เออ
พ่อบอ
จ้า
พอแล้ว
แล้วแหละนี่นะ
โอ้ ปีกเป็ดจ้ะพี่น้อง เป็นกลัวเป็ดหาโตจ้ามาเลี้ยงแขกพรุ่งนี้เพราะว่า คันสิเอาซีนผัดข้าวพอบ่พอกินปะได้พี่น้องคันเป็ดไก่แนวนี้นะ กินอยู่จ้า
หลายอย่างอยู่ดอกน้อยประตูจะลงมาแล้วก็อันนั้นนี่
จ้า อืม
อ่ะเจ็บเก่าเลยเดี๋ยวนี้
เนี่ยหรือ
ยืนกันไม่ได้ยืน
ไก่บ่
ครับ
อืม
ชิมก่อน
จ้า
ไปเอาไปกินโทษ
จ้าก่อน
เอาพี่เอาเลย
อืม อืม เอาไปซีมกันพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วจ้าปิ้งเป็ดของเรานะคะเนี่ย
ไปมาปิ้งไป
ไปไปกินจากซีมเบิงว่าจะแซ่บหรือไม่หรือยังไง อืม มาพี่น้องไปซีมจ้าเป็นยังไง
ชิมสักก่อน
แต่ชิป
งาน
ซีมดูซีว่านัวหรือไม่หรือยังไง
อันนี้รับจ้างมือมือสั่งแดดอยากตายได้สองร้อยโอ้
เอาเฮ้ย
เออหาเงินเก่งเนาะเฮ้ย
เอาเมียเบียดดิเฮ้ย
บอกเขาเอาไปเอาโพเวียด
เอา
เพื่อนเขาจะว่าบ่เอาผู้เราขี้ข้าน
กันจะเอากันจะไปร้อยเอาโพเวียด
น่ะ
ครับโบเวียดแล้วนี่ เอาไปโบเวียด
เอาโพล่านั่นโพล่าผู้ไปให้กะแลมตะกี้นะเฮ้ย
เออจื้อเขาพัวเรา
มันมันไว้หายนะ
เออไปหาเอง
หาเองเราอ่ะ
เราบอให้ผัวเรานั่น
ให้ก่อนกันเสียโพเจ้าผู้ไป
เอานะเจ้าจะเอาเอาเอา
ง่ายเราคนละก็ให้คือกันเรา
คอยจะเอาโพเจ้าผู้ไปคล้ายกะแลมนั่นแหละ
เอาเอาถูกเอียดเลย
คนเราอยู่เวียดแล้ว
แน่ไปเอาเลยไหมเฮ้ย
สมพ่อจังพอมาลอยข่อย
เอา
อยากนอนเลย
การที่ว่าทุกคนไปหาเอาเป็ดเอาตื่นมาพอเห็นไฟยังมารับไปยังจุดๆอยู่
เอาตื่นเองบอก
เลี้ยวหาไพ่แบบว่าเห็นคนหมออยู่
จ้ะ
เลี้ยวไปทางของมูก็เจ็บอยู่
มือจังคุกคุก
จางน้อยนึง จางน้อยนึงก่อน ไปแล้วนอนลง
ตัวนี้เนี่ยก็ดี
คนละอิ่มก็พุ่งคนละกินผักกินแต่นี่ กินแต่เนี่ยพี่ประด
เอาเกิดนี่เนี่ย
มันเป็นทางใกล้บ่ เป็นกระดูก
นี่เลย อุ้ยต่ำชัดกล่องแล้วนะ เอากล้อง
กินเอาอะไรเลย
เอามาลูก อืม
มันไม่ได้กินได้ตาม
อยากนอน ไม่ใช่ของของงูต่อ
จ้า
เฮ้ย
แล้วนี่ก็สิแยกย้ายพี่น้องเอ้ย
ไปตัดผมกับนางเราเงาเงาเงา
ยะเท่าไหร่เมื่อ
เอาแม่เกิดนี่ฮะนี่ตอนนี้เกิด
ไปจ้างตอนให้เราซาผมให้
อันนั้นอันกล่อง
แล้วขึ้นไปหากูได้เห็นน้ำกับปุ่นเลยมันคำไปนะคำคำเหรอ ลอยจุกนะ
เออ
จุกจุกนี่แหละ
อืมอืมอืม
เพิ่นว่าไปเอาไก่เอาไก่มันนะครับไม่น้ำกระปุ่นบอกว่าไปเฮ็ดอยู่บรรณคำมันแหละไปคั่วไก่อย่าง
เห็ดเหนียว
เฮ็ดน้ำกระปุ่น
เออ
ไหนหมูเฮ็ดไห้บ่จ้างเขาบ่
จ้างค่ะบ่จ้าง
อยู่ใกล้ไปครับบ่
นั่นนั่นนี่บ่จ้าง
ของก้อนนั้นมันมาปรุงไก่แล้วก็มันที่ใจอัด อันโบหดน้ำนะ
อืม
มันเหมือนยังปรุงแบบนี้นะ
ไปพี่น้องกินแล้วเดี๋ยวกันที่พักกันแยกย้ายจ้าบอกกันพรุ่งนี้จ้า
สามสี่อัน พากันมาอื้อ สบายดีเด้
สวัสดีจ้า
อ
กล้องน้ำเล่าก็
อืมมา
บ่โตนะมันไม่ใหม่หรอบ่บ่
จ้า
จริง
น้องไปขับไปบ้างเลย